ครับนี่คือ ประสบการณ์การปั่นจักรยานใน ต่างแดนเป็นครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองHamaนะครับ ประเทศนอร์เวย์นะครับ คนนำทางของผมนะครับ ก็เป็น sound engineer ฝีมือเก่งที่สุดในประเทศไทยนะฮะ จานไก่นะครับ โอ้โห <laughs> วันนี้เดี๋ยวเราจะ พาขับรถ ปั่นจักรยานเที่ยวกันนะครับ ชมเมืองกัน ก็ นี่ขับรถ มาริมทะเลนะครับ ในเมืองHamaนี่แหละนะครับ ซึ่ง ขับมาตามทาง เป็นทาง จักรยานโดยเฉพาะนะครับ คือที่นี่เขาจะทำเส้นทางจักรยานแบบ กับทาง รถยนต์ แยกออกจากกันเลย นี่เป็นที่จอดเรือนะครับ เห็นอย่างนี้ต้องจ่ายค่าเช่าที่จอดด้วยนะ ไม่ใช่แบบ สุ่มสี่สุ่มห้า <laughs> ขับมาจอดได้ง่ายๆ ท้องฟ้าสีครามสวยมาก ผู้นำทางผมวันนี้ นี่เป็นท่าเรือนะครับ ไฮโซมาก มีเก้าอี้ให้นั่งเล่นชมวิวได้ด้วย โอ้ย ได้ เบียร์สักลัง <laughs> เล่นเป็นลังเลยเหรอ จอดรถก่อน ลงไปชิมน้ำทะเลแป๊บเดียว ขึ้นมาไม่เห็นอาจารย์ละ แล้วถ้า ไม่เจอกันเนี่ยผมต้องทำไงเนี่ย ไกลมากเลยนะเนี่ย ไม่รู้เที่ยวไหนตอนไหนละ แต่ไม่เป็นไรหรอกผมมีความ สามารถพิเศษนะครับ ในการดมกลิ่น จำกลิ่นตัวเองได้นะครับ ระยะ ไม่เกิน10 กิโลเมตรเนี่ยผมไปได้ถูกนะครับ ไม่ว่า เส้นทางจะเป็นยังไงก็ตาม ผมก็จะตามกลิ่นผมไปจนพบ แต่ว่า คลิปนี้คงพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าแบตใกล้จะหมดแล้วและอีกอย่าง ยังไม่รู้ว่าเส้นทางจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปผจญภัยต่อแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมัน มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะ เก็บมาฝากพี่น้องนะครับ ทีหนึ่ง โอเค
ใช่มาตามมา
และที่นี่คือ ที่เขาว่าเป็นมรดกโลกว่าครับอาจารย์
ก็เกือบแต่ไม่ใช่
เกือบๆแต่ไม่ใช่เนาะ
ที่เก่าเก่าแก่
และแล้วเราก็มาถึงที่นี่จนได้
หมายแล้ว
แต่ว่า คงเข้าชมไม่ได้เนาะ
เข้าได้
เข้าได้เหรอ
แต่ในนู้นมันปิดไง เราดูรอบนอกก่อน
เอานี่ เราเข้าไปดูรอบนอกก่อน
ไม่ต้องนึกถึงตอนกลับเลยนะ
เป็น ไม่ต้องนึกถึงเพราะว่า
แค่นี้ก็ลิ้นห้อยแล้ว
ลิ้นห้อยแล้ว ประมาณ ผมว่า5 กิโลเมตรที่อาจารย์บอกไม่ใช่หรอก
ถ้าถึงเนี่ยเป็น10แล้วแหละ
เป็น10แล้ว ถ้าถึงนี่เป็น10 <laughs> โอเค รู้เรื่อง ถ่ายดอกไม้สวยๆไว้ให้ดูนะครับโอ้โหสวยมาก ที่พิพิธภัณฑ์เหรอครับ
โบสถ์เก่าพวกอะไรเงี้ย
เป็นโบสถ์เก่า
ใช่มาตามมา
และที่นี่คือ ที่เขาว่าเป็นมรดกโลกว่าครับอาจารย์
ก็เกือบแต่ไม่ใช่
เกือบๆแต่ไม่ใช่เนาะ
ที่เก่าเก่าแก่
เป็น โบราณสถาน
ใช่
เขาครอบไว้นะครับ
เหมือนที่
เป็นพิพิธภัณฑ์
แต่บ้านเรานี่ปล่อยทน
เป็น คล้ายๆสิ่งปลูกสร้าง ที่ มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของเขานะครับ ชาวฮามาหรือชาวนอร์เวย์ นี่เขาแบบ ดูแลอย่างดีมากเลย ทำกรอบให้อย่างดี คงอายุ หลายพันปี <laughs> ไม่ต่ำกว่า500 ปีแหละผมว่า นะครับ คืออะไรเดี๋ยว ไปหาข้อมูลมาให้